อาหารอีสานที่คนอีสานรุ่นใหม่ อาจจะไม่รู้จัก ซุมหมู่เจ้าเป็นคนอีสานฮู้จักอาหารอีสานชนิดนี้บ่ ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เล่าเรื่องเมืองอีสานวันนี้จะพูดถึงเรื่องของอาหารอีสานที่คนรุ่นหลังนั้นเริ่มที่จะไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะรู้จักแต่ว่าไม่เคยได้กินกันครับเล่าเรื่องเมืองอีสานวันนี้จะมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้ ฟังกันได้เห็นกันแล้วครับคุณผู้ฟังอาหารอีสานบางประเภทคนภาคอื่นอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องแปลกเปิดพิสดารกินเข้าไปได้อย่างไรกันแต่สำหรับคนอีสานบ้านเรานั้นนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะความอร่อยเด็ดหากินได้ ยาก มีบางฤดูกาลเท่านั้นนะจนบางคนบอกว่ามันเป็นอาหารอีสานอินดี้วันนี้จะมาแนะนำสั้นๆหลายๆชนิดกันนะครับเพราะผมก็กะจะไปหามาชิมแต่ก็หาชิมได้ยากมากเว้นแต่ฟลุกนะอาจจะกลับไปบ้านเกิดนะไปพ่อลุงป้าน้าอาที่สนิทกันแล้วทราบข่าวว่าแม่หลานสิมา ยามบ้านนะก็ไปเตรียมหาต้อนรับกันเป็นพิเศษก็เท่านั้นนะครับบางชนิดก็เคยนำเสนอไปบ้างแล้วนะครับคุณผู้ฟังนะฮะแต่วันนี้นะฮะใน EP นี้นะครับเราจะนำเสนออาหารอีสานอินดี้ คั่ว 4G ฮะอะไรครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับคั่ว 4G บ้าทันสมัยดีนะครับไทยอีสานบ้านเฮานะครับใช้ 4G มาโดนแล้วครับมีหลายจนเอามาคั่วพุ่นแล้วครับพี่น้องนะฮะอันว่า 4G นั้นคืออะไรนะฮะอาหารอีสานอินดี้ 4G นั้นมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ 1 4G หรืออีซอนหรือบางที่เรียกจีซอนทางภาคเหนือเรียกแมงจรทางเขมรเรียกกระมนทางภาคกลางเรียกแมงกระชอนก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับเป็นแมลงจำพวกหนึ่งในวงของเกโลทาพิแด มีลักษณะทั่วไปคล้ายกับจิ้งหรีดส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่าพบในเขตเกษตรกรรมในประเทศไทยเพียงชนิดเดียวคือกาโลตาปาโอเรนเทลิสตัวยาวประมาณ3เซนติเมตรอกกว้าง 0.8 เซนติเมตรสีน้ำตาลปีกบางใสบินได้เป็นระยะทางใกล้ๆเพียงแค่ 1-2 เมตรขาคู่หน้าใช้ขุดดินปล้องสั้นปล้องที่4แบนคล้ายอุ้งมือส่วนขาคู่อื่นๆใช้ในการวิ่งกระโดดเหมือนแมลงทั่วไปว่ายน้ำบนผิวน้ำและส่งเสียงร้องได้คล้ายจิ้งหรีด บะทันสมัยเด้นี่ไทยอีสานบ้านเฮานะครับใช้ 4G มาโดนแล้วครับมีหลายจนเอามาคั่วพุ่นแล้วพี่น้องอันว่า 4G นั้นประกอบไปด้วย 2. จิ้รีดหรือจิ้งหรีด หรือจังหรีดเป็นแมลงจำพวกหนึ่งอยู่ในวงเกลลิสเป็นแมลงที่มีขนาดลำตัวปานกลางเมื่อเทียบกับแมลงโดยทั่วไปมีปีกสองข้างคู่หน้าปีกหนากว่าคู่หลังปีกเมื่อพับจะหักเป็นมุมที่ด้านข้างของลำตัวปีกคู่หลังบางพับได้แบบพับสอดเข้าไปอยู่ใต้ปีกคู่หน้าปากเป็นชนิดกัดกินหัวกับอกมีขนาดกว้างไล่เลี่ยกันขาคู่หลังใหญ่และแข็งแรงปัจจุบันหากินได้ง่ายเพราะมีการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายอยู่ทั่วไปแล้วครับ 3. จีโปมหรือจีโปมหรือจิ้หล่อหรือจิ้งกุ่งในภาคเหนือหรือภาษาภาคกลางเรียกจิ้งโกร่ง Short-tailed Cricket เป็นจิ้งหรีดชนิดหนึ่งที่มีขนาดลำตัวใหญ่ที่สุดนิยมใช้ประกอบอาหารหลากหลายเมนูอาทิจิโปมคั่วเกลือป่นจิโปมแกงหน่อไม้ใส่จิโปมจิโปมชุบแป้งทอดอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นยังนิยมใช้เป็นเหยื่อจับปลาหรือเหยื่อปักเบ็ดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และจีที่4คือจิโนน หรือกุจิโนนหรือแมงอีโนนหรือแมงกิโนนหรือแมงนูนหรือแมงนูนหลวงภาษาอังกฤษคือ Cockchafer เป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่ามิโลโลนทามิโลโลนทาอยู่ในวงสคาลาบาบิแดมีรูปร่างอ้วนป้อมเป็นรูปไข่หัวมันเรียวมีหนวดแบบใบไม้หนึ่งคู่ที่ปากปากเป็นแบบปากกัดตามีขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดที่อกปล้องแรกก็เห็นชัดกว่าปล้องอื่นๆปีกมีสองคู่คู่หน้ามีลักษณะแข็งเรียบเป็นมันมีหน้าที่เป็นเปลือกหุ้มตัวส่วนปีกคู่ที่สองนั้นบางใสสำหรับใช้บินส่วนท้องอยู่ด้านล่างมีปีกที่แข็งคลุมหัวอกและขามีสีน้ำตาลไปจนถึงดำปีกที่แข็งมีสีน้ำตาลอ่อนขนาดลำตัวยาวประมาณ30มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีเมนูเปิดพิสดารที่มีชื่อเรียกว่าคั่วขูลูเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะเคยได้ฟังนิยายปรัมปราเรื่องท้าวคั่วขูลูนางอั่วกันมาบ้างแล้วพอบอกว่าคั่วขูลูโอ้ยหลายคนสงสัยสิอุทานว่าอ้าวเจ้าคือมากินของแปลกแท้สัตว์ใหญ่ตัวโตแท้บัดนี้โอ้ยบ่แม่นเด้อครับมันเป็นสัตว์น้อยสัตว์เล็กๆที่หลายคนคงเคยเห็นแต่ไม่ได้แกะดูข้างใน มีใครบ้างครับที่เคยไปหามาคั่วบ้างยกมือขึ้นด้วยครับ นี่ไงฮะ คูลูหรือว่าคูลูหรือว่ากูลูมันคือดักแด้ด้วงชนิดหนึ่งม้วนทำรังอยู่ในใบกล้วยเรียกด้วงหูลูหรือหนอนกินใบกล้วยนั่นเองภาษาอังกฤษคือ type of larvae that makes nest in rolled bit of banana leaf หลายคนคงเคยสงสัยเห็นใบกล้วยที่ถูกหนอนชนิดนี้กัดกินเมื่อแก่ตัวมันจะพันใบกล้วยเข้าไปเป็นมวลๆเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเป็นดักแด้ก่อนจะเป็นตัวด้วงบินหนีในวันต่อๆไป ถ้ามีจำนวนมากชาวบ้านจะนำมาคั่วใส่เกลือกิน มันๆเค็มๆจักหน่อยเพิ่นว่าจังสั้นถ้ามีน้อยสมัยก่อนชาวอีสานก็จะเด็ดเอามามวนใบกล้วยพวกนี้โยนลงกองไฟโลดสุกแล้วก็กะกินได้ใครที่ไม่เคยกินอาจจะร้องยี่ยี่กันได้ แต่ของแซ่บมันก็คือของแซ่บแล้วแต่คนชอบล่ะครับ ครับไปเยครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังครับนะฮะจริงๆแล้วก็มีเมนูที่หลากหลายสำหรับอาหารอีสานที่เป็นอีสานอินดี้อาหารแปลกเปิดพิสดารที่หลายๆคนอาจจะมองคนภาคอื่นอาจจะมองอย่างนั้นนะครับแล้วก็สำหรับบ้านเราเป็นอาหารที่หากินได้ยากนะฮะเด็กน้อยทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะรู้จักอาหารพวกนี้นะครับหรือว่าไม่เคยได้ชิมอาหารพวกนี้กันแล้วนะครับก็นำมาเล่านะให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสลองไปหาชิมกันนะครับรับรองว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนั้นจะติดใจอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของเรื่องราวเล่าเรื่องเมืองอีสานประจำวันนี้ใน EP นี้ก็ติดตามกันได้นะครับทาง MSU Podcast นะฮะทาง YouTube ไปกดไลค์กดติดตามกันได้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ